สวัสดีครับ ก็ขอโทษนะครับที่ทำให้รอนานไปหน่อย ก็เนื่องจากเตรียมตัวอยู่ ก็จะมาบอกเน็ตฟรีของ True นะ True Move ก่อนอื่นจะเช็คตังค์ให้ดูก่อน แต่ถ้ามันมีตังค์แล้วมันจะดูดตังค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่ไม่ค่อยเติมตังค์อ่ะโอเค
เอามาจากทีวีมันเป็นสดับ
เช็คเน็ตให้ดู
แต่ว่าไม่ใช่ เหมือนสามมิติแต่ไม่ใช่สามมิติแต่เป็น
อ่าเห็นไหมเน็ตเน็ตไม่มีนะอ่าแพ็กเกจไม่มี อ่าโอเคเน็ตไม่มี นี่เลยก่อนอื่นเลยเข้ามานี่เลย ง่ายๆเลยรวบรัด เข้าที่ตั้งค่าตัวนี้ เครือข่ายเพิ่มเติม เครือข่ายมือถือ ชื่อ Access Point เดี๋ยวรีวิวพื้นฐานให้ดูก่อนอันนี้ผมใส่ไว้ไง อ่าถ้าของใครเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะ กดเข้าไป มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เอ พี เอ็น ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ต ชื่อก็จะเป็น True Head Internet นะอ่ะ Proxy ไม่มี port ไม่มี อ่าประมาณนี้นะ คือให้ที่ให้ใส่เพิ่มเลย แต่เข้าเน็ตให้ดูก่อนอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะ เข้า YouTube ไปดูอ่ะ อ่าเข้าไม่ได้เน็ตไม่มี เก็ตเก็ตกันไปนะเน็ตไม่มีเข้าไม่ได้อ่ากลับไปหน้าเดิมก่อน อันนี้ test ให้ดูนะคือเน็ตไม่มีเน็ตเล่นไม่ได้ นี่เลยใส่ตรงนี้ proxy ใส่ตามเลย หนึ่งศูนย์ จุด สี่จุดสี่จุดสี่ อ่าเรียบร้อยตกลงเลย port นี่แปดศูนย์แปดศูนย์นะ อ่าเรียบร้อยตกลง ปึ๊บ กดไอ้ตรงปุ่มตรงข้างๆปุ่ม home คล้ายๆซัมซุงอ่ะกดไม่ใช่ตัวออกนะตัวข้างซ้ายอ่ะมันก็จะกดมันจะมีตัวนี้ขึ้นมาบันทึกไปเลย บันทึกปุ๊บเน็ตก็จะหายไปแป๊บนึงเห็นไหมตัว head อะข้างบนหายแป๊บนึง อ่าเน็ตมาแล้ว ตอนนี้ port มันก็จะแปดศูนย์แปดศูนย์ proxy นี่หนึ่งศูนย์จุดสี่จุดสี่สี่นะ อ่าไป test YouTube ใหม่ อ่าเห็นไหม มาแล้วนะ ดูความแรงของมัน แล้วคลิปไหนวะที่มัน ชัดๆหน่อย อ่าดูนี่แล้วกัน
หนังเลย เอา สามสองหนึ่ง
ตาเหลียน
ไม่ต้องไงใครพูดเลย
ตาเหลียนฉันมาถึงแล้ว เย้
นี่ผมปรับเป็นพันแปดเลยนะ ความชัดพันแปดเห็นไหมคุณภาพพันแปด
ตอนเนี้ยทำอะไรอยู่เนี่ย
อ่าดูได้เป็นไงไม่มีกระตุกสะดุด
ไปกับไปกับสายการบินอะไรฮะ
อ่าโอเคนะ นี่ความแรงดูนี่นี่ความแรงนะ เห็นตรงนี้ไหมเนี่ยเลขเก้าเลขเจ็ดเนี่ยความแรงของมันคือแรงเท่า Wi-Fi Wi-Fi บ้านอะ ทีนี้เราจะมาเข้าเว็บด้วยให้ดูเว็บดูหนัง อ่าเน็ตวิ่งเป็นไงปิดปาร์ต เรื่องอะไรดีเนี่ยคือเนี่ยคือดูได้แล้วอะไป test เอาเองกันไปลองกันดูแล้วกันก็คือเนี่ยมันเข้าได้อะ เน็ตก็เร็วอยู่เหมือนกันอะ เข้า Play Store Play Store ได้หมด ไหนวะ Play Store เป็นไหนวะ เนี่ยเอาไว้โหลดเกมอะไรได้แต่มันจะมีปัญหาตรงเฟซเฟซก็คุยได้แต่ว่าเฟซเนี่ย มันจะโทรหาไม่ได้โทรหากันแล้วมันจะคุยกันไม่ไม่ได้อะแต่ว่าส่งข้อความอะไรหากันได้ เออโหลดกงโหลดเกมอะไรนะเน็ตเร็วอยู่ ไลน์ไลน์ก็ส่งไม่ได้มันจะขึ้นส่งค้างอยู่แต่คือมันส่งไม่ได้มันเหมือนเป็นช่องโหว่ของ ของเน็ตเอาไว้แฮ็กเล่นอะไรทำนองนี้นะ แต่ว่ามันก็มี ถ้าคือโดนทูทางทูเขาจับได้ว่าไอตัวที่ปล่อยไอ proxy ตัวนี้ให้เราเล่นมันก็จะโดนอุดแล้วก็ซึ่งเราก็ต้องไปหาตัวใหม่มา เออโอเคป่ะ มันจะมีบางคนที่แก๊ปถามนะว่าที่ว่ามันจะมีดักข้อมูลไอเน็ตที่มันดักข้อมูลเน็ตเล่นฟรีคือตัวนี้ วี พี เอ็น ตัวนี้เลย อ่าเราก็ไว้ใช้ยามจะเป็น แม่งเชื่อมยากด้วยเลยไม่ค่อยใช้ ถ้าเชื่อมตัวนี้มันก็เล่นได้หมดทุกอย่างเน็ตแรงเหมือนกันแต่ว่ามันจะดักข้อมูลนะเห็นอันนี้มันก็อันตรายอยู่เหมือนกันก็ไม่แนะนำโอเคคลิปก็มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไปลองดู ไม่เข้าใจตรงไหนก็เฟซมาถามแล้วกัน